สวัสดีครับ ผมนาย amonthep ngamsanga นักศึกษาสาขาวิชาคปชีววิทยานะครับ ชั้นปีที่ 3 นะครับ สังกัดคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ วันนี้จะออกมานำเสนอเรื่องนะครับไลเคนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกับลักษณะของไลเคนกันก่อนเลยนะครับ โดยลักษณะทั่วไปของไลเคนนะครับ ก็จะมีโครงสร้างทาลัสนะครับของไลเคนนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะครับ เรามาดูส่วนแรกกันเลยนะครับ ก็คือ upper cortex layer นะครับ upper cortex layer นะครับนี่นะครับจะเป็น upper cortex layer ชั้นนี้นะครับมีหน้าที่ในการป้องกันอันตรายจากสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเข้มของแสงนะครับ แล้วก็การกัดกินของสัตว์จำพวกแมลงนะครับ ไลเคนส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีชั้น upper cortex layer นะครับ แต่บางชนิดก็ไม่พบชั้น upper cortex layer นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูส่วนที่ 2 กันเลยนะครับ ก็คือส่วนของ algae layer นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ถัดจาก upper cortex นะครับ ก็คือมีหน้าที่นะครับสร้างอาหารนะครับ โดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับ เพราะว่า ชั้นนี้จะมีสาหร่ายนะครับ หรือว่าโฟโตเบียน หรือที่เราเรียกว่าไซโคเบียนนะครับสำหรับสาหร่ายนะครับ และ เรียกไซยาโนเบียน นะครับไลเคนส่วนใหญ่นะครับ ประมาณ 85% นะครับ ก็จะมีสาหร่ายสีเขียวที่เรียกว่า Green Algae นะครับ เป็นองค์ประกอบนะครับ ต่อไปนะครับมาดูส่วนที่ 3 เลยนะครับ เราจะเรียกว่า Middle Lamella นะครับ จะเป็นส่วนที่อยู่ถัดจาก Algae นะครับ ซึ่งเป็นส่วนของ สาหร่ายนะครับ แต่ส่วนของ Middle Lamella นะครับ จะเป็นส่วนของรานะครับ ที่เราเรียกว่าไมโครเบียนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรากลุ่ม เอสโคไมโคตานะครับ 98% นะครับ แล้วก็เป็น ส่วนน้อยนะครับที่พบรากลุ่มเบซิดิโอไมโคตานะครับ ประมาณ 0.4% นะครับ ชั้น Middle Lamella นะครับ ก็จะมีหน้าที่สำคัญก็คือเก็บความชุ่มชื้น แล้วก็สร้างสารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต แล้วก็การอยู่รอดของ ไลเคนนะครับ ชั้นที่ 3 นะครับ ก็จะ ขออภัยครับ ต่อไปจะเป็นชั้นที่ 4 นะครับ ชั้นสุดท้ายนะครับ จะเป็น lower cortex layer นะครับ เป็นชั้นที่ อยู่ล่างสุดของทาลัสนะครับ หน้าที่หลักก็คือยึดเกาะกับ ที่อยู่อาศัย ไลเคนบางชนิดนะครับ มีชั้นนี้แต่บางชนิดนะครับ ก็ไม่พบไลเคน ในกลุ่มคริสโตนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาทำความรู้จักกับประเภทของไลเคนนะครับ สามารถ แบ่งได้เป็น 4 กลุ่มหลักๆนะครับ ตามรูปแบบการเจริญเติบโตนะครับ เรามาดูประเภทแรกกันเลยนะครับ ก็จะเป็น crustose นะครับ เป็นไลเคนที่มีลักษณะของทาลัสแนบติดกับ วัตถุนะครับ เกาะอยู่กับชั้นคอร์เทกซ์เพียงชั้นเดียวนะครับ ก็คือว่าไม่สามารถลอก ทาลัสออกได้โดยง่ายนะครับ ยกเว้นจะทำลายหรือสกัดเอา พื้นที่อาศัยออกด้วยนะครับ ประเภทที่2นะครับก็คือ foliose นะครับ foliose นะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบ เป็นแผ่นใบนะครับ ปลายขอบเป็นแผ่นบานนะครับ แล้วก็ยกขึ้นเหนือวัตถุที่ หรือราบ กับวัตถุเกาะนะครับ มีการแตกเป็นแขนงย่อยนะครับ มีชั้นคอร์เทกซ์ทั้งบนแล้วก็ล่างนะครับ ยึดกับพื้นที่อยู่อาศัยใช้เป็นเส้นใยของรานะครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นพวก fruticose นะครับ เป็นไลเคนที่มีลักษณะเป็นกอนะครับ หรือเส้นสายคล้ายรากฝอยของพืชทาลัสนะครับ อาจจะมีลักษณะกลมหรือเป็น ลักษณะแบนก็ได้นะครับ ต่อไปจะเป็น squamulose นะครับ ลักษณะของมันก็จะมี ทาลัสจะเป็นแบบเหมือนเกล็ดปลานะครับ มีลักษณะบาง ประการนะครับ คล้ายกับ crustose หรือมีชั้นคอร์เทกซ์ด้านบนเพียงด้านเดียวนะครับ แต่จะมีการยกตัวขึ้นจาก พื้นที่อาศัยเล็กน้อยนะครับ ต่อไปจะเป็นผลการสำรวจนะครับ ความหลากหลายของไลเคนในเขตมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ มีผลการสำรวจดังต่อไปนี้นะครับ โดยที่ผู้ศึกษาได้ลงพื้นที่เก็บ รวบรวมข้อมูลความหลากหลายของไลเคนในเขตมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ก็จะพบด้วยกันหลักๆ 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็น crustose แล้วก็จะเป็น foliose นะครับ โดยกลุ่มของ crustose นะครับ ก็จะเป็นไลเคนที่มีทาลัสแนบติดกับ วัตถุนะครับ มีชั้นคอร์เทกซ์เพียงด้านเดียวนะครับ ก็จะสังเกตได้ง่าย ส่วนที่2นะครับก็คือ foliose นะครับ foliose เป็นไลเคนที่มีลักษณะเป็นแผ่นใบนะครับ ปลายขอบ เป็นแผ่นบางนะครับ อาจยกขึ้นเหนือวัตถุหรือ ราบกับวัตถุที่เกาะนะครับ กลุ่มผม ก็ขอจบการนำเสนอเรื่องไลเคนแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ